เดี๋ยวเพิ่งไป ฉันมีเรื่องจะพูดด้วย
จะพูดอะไรก็พูดสิคะ ฉันไม่มีเวลาฟังเรื่องเพ้อเจ้อ
แกกลับมาทำไมอีกฮะ
จะกลับหรือไม่กลับมันก็สิทธิ์ของฉันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับคุณเลย
ทำไมจะไม่เกี่ยวฮะ ก็แกมาแย่งผัวฉันน่ะ แกนี่มันหน้าหนาสิ้นคิดจริงๆนะฉันบอกแกกี่ครั้งนะว่าอย่ามายุ่งกับผัวฉันผู้ชายมีทั้งโลกทำไมไม่หาฮะจับไม่ได้บ้างหรือไง
จับไม่ได้หรอกค่ะก็ไม่เก่งเหมือนคุณนี่ค่ะ
แกมันอีนางเลวทิ้งอะไรมาก่อน
แหมเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองนะคะทำไมหัวหน้ากองถึงได้เบื่อเมียทนไม่ไหว ที่แท้ก็แก่อย่างนี้แล้วยังปากสกปรกอีก นี่ก็หัดจับผัวคุณไว้ให้ได้ก่อนสิค่อยมาสอนคนอื่นโหเอ้ยผัวตัวเองคนเดียวไม่มีปัญญาจับเขาไว้ ประสาท
แกแย่งผัวเขาเลยยังจะมีหน้ามาลอยหน้าด่าเขาอีกเหรอฮะอีส้วมสาธารณะ
พูดดีๆนะคะ ฉันไม่เคยแย่งผัวใคร มีแต่ผัวอีบ้าที่ไหนก็ไม่รู้ว่าคอยวิ่งไล่ตามฉันน่ะฉันไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปจะให้ฉันทำไงล่ะคะ
อ๋อ แกคิดว่าแกเก่งแล้วใช่ไหม ฉันก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าผู้หญิงสมัยเนี่ย ชอบแย่งผัวชาวบ้าน พ่อแม่แกคงสอนให้แกแย่งผัวเข้ามาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
หยุดนะ
มันเลยเป็นสันดานฉันไม่หยุด
เธอไม่มีสิทธิ์ก้าวร้าวฉัน
ฉันจะด่าแกจะทำไมฮะ อ๋อนี่แม่แกก็คงจะแย่งผัวชาวบ้านใช่ไหมงั้นต้องมาแย่งผัวฉันอะ